สวัสดีครับ ไกด์ซุปเปอร์ไบค์นะครับ วันนี้ได้ Cbr 650R 2019 ไฟคู่เป็นโฉมล่าสุดนะครับ แต่งเต็ม มาดูสภาพรถและของแต่งดีกว่า ชิวหน้าแต่ง อุดกระจกแต่งไลเทคนะครับ สวยๆ คันนี้บอกเลย การ์ดหม้อน้ำแต่ง HRC แฟริ่งแต่งโคโซ ไฟเลี้ยวหน้าแต่ง มือคลัตช์มือเบรกแต่ง รีโซมานะครับ ปลอกแฮนด์แต่งโดมิโน ครอบถังคาร์บอน NB คาร์บอน ครอบโครงคาร์บอนสวยๆ กันล้มกลางแต่ง กันแข้งเครื่อง RSV Racing นะครับ อกสนามแต่งคาร์บอนสวยๆ คันนี้ wrap สติกเกอร์มาโคตรสวยเลยนะครับ บอกเลย ท่อเป็น JP Racing นะครับ ไทเทเนียม slip-on 3 นิ้ว ไทเทเนียมแท้นะครับ ย้ำเลย Spoon ยกล้อหลังสวยๆ ตูดมดเบิกศูนย์นะครับ ท้ายสั้นโคโซพับได้นะครับ โคตรหล่อคันนี้ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตัวจริงสวยมาก อ่ะ เดี๋ยวมาดูระบบไฟกันดีกว่า ระบบไฟปกติรถวิ่งอยู่ที่ 12,000 โลเท่านั้น สภาพมือหนึ่งนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ เป็นรถมือเดียวกุญแจ2ดอกนะครับ สวยๆโคตรหล่อใครช้าอดแน่นอน ผมย้ำเลย ใครช้าอดแน่นอนนะครับ มาไวไปไวนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ